จำตังลูกตัง
เดี๋ยวขาด
เออเดี๋ยวขาดนะเจ๊ต้อมบอกเดี๋ยวขาดใจเย็นใจเย็นเย็นเก่งเก่งเก่ง ล่วงแล้ว รักกันรักกัน
Oh, you're so funny.
ร้องไห้
Sorry ass DJ.
เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง แม่ขอได้ไหมลูก นาวาแม่ขอ ขอได้เปล่า มามา เขินเขิน เอาป้อนใหม่ป้อนมามัมนาวามามัม ได้เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกระวังระวัง ตังใครตังใคร ตังใคร หนู หยิบไปลูกหยิบอยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างหลังนี่
อยู่ข้างหลังนี่เหรอ เจ๊ต้อมกินเจ๊ต้อมกิน
Oh, you're so funny.
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.